กลับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านในช่วงแต่งร้านนะคะ แล้วก็ต้องต้อนรับพี่ตุ้มของเราค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ตุ้มค่ะ
สวัสดีครับตูนครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้นะคะโจทย์ของเราจะแหล่งใต้ก็พูดไม่ได้ <laughs> มาจากภาคใต้
ต้องเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยหาดใหญ่หาดใหญ่รับหน่อย
ไม่ได้ค่ะพยายามจะแรงใต้
<laughs> ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ เป็นคุณปีปีติดต่อมาทาง Facebook เหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่งความต้องการมาค่ะ
ครับ
บอกว่ามีบ้านของตัวเองอยู่นะคะ แต่ว่าคุณแม่ชอบทำก๋วยเตี๋ยว
อืม
ก็เลยอยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆให้คุณแม่ แล้วก็อยากให้มีลูกค้าได้มาลองชิมกันดู
ครับส่งรูปโลโก้มาให้เราเรียบร้อยเลยและน่ารัก่มากนะครับเรียกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวปะวานนะครับปะวานนะครับเป็นร้านที่เรียกว่าอยู่หน้าบ้านเลยเอาที่จอดรถเนี่ยแหละมาทำเป็นร้านเลยนะครับก็จริงๆแล้วเราทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดอยู่อาคารอย่างเงี้ยก็จะมีบริเวณที่จอดรถก็คงพอนึกออกนะครับว่าด้านล่างเนี่ยก็จะมีลักษณะของช่วงที่เอารถเข้าไปจอดได้แล้วก็มีชานข้างหน้านิดหนึ่งนะครับคุณปีปีเนี่ยก็บอกว่าอยากจะเอาบริเวณตรงนี้แหละมาปรับปรุงเพื่อให้จะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวได้นะครับนะฮะ
ใช ปะวาน ค่ะ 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 ใช่แล้ว ทำยังไงดีคะพี่ตุ้มเห็นจากสภาพตรงนี้บางคนอาจจะยังคิดไม่ออกเอ๊ะคุณตุ้มมันก็เป็น ที่จอดรถซึ่งก็ปูกระเบื้องไว้อยู่ทีนี้เราจะเนรมิตตรงนี้ให้กลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปะวานได้ยังไง
ครับ ได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามาถูกทางแล้วนะครับ
มาร้อยเรื่องร้านนี่ถูกทางแล้ว
มาร้อยเรื่องร้านได้ถูกทางเลยนะครับเรียกได้ว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนนะครับให้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวในสไตล์โมเดิร์นได้นะครับโมเดิร์น่แบบที่เรียกว่าอบอุ่นด้วยนะฮะ
นี นี่ homey เล็กๆเพราะอยู่ที่บ้าน
homey เล็กๆ ใช่นะครับเริ่มต้นจากการที่ปรับปรุงพื้นก่อนนะครับพื้นเนี่ยจากการที่เราปูกระเบื้องไว้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับใช้กระเบื้องยางรายหญ้านี่
นะคะ ค่ะ
ย้ำนะครับเป็นกระเบื้องยางรายหญ้าเทียมนะครับ
ปูทับได้เลยเหรอคะพี่ตุ้ม
ปูทับได้เลยแต่ถ้าคุณปีปีเนี่ยบอกว่างบไม่จำกัดก็ใช้หญ้าเทียมเลยก็ได้นะครับตรง่นี้ก็มี
นี
option ให้เลือก2อันก็คือถ้าประหยัดเงินหน่อย
ค่ะ
กระเบื้องยางรายหญ้าก็เหมือนกันนะแต่มันอาจจะเป็นหน้ามันเรียบๆมันไม่นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเหมือนหญ้าเทียมนะครับแต่หญ้าเทียมแน่นอนก็อาจจะแพงกว่านะครับตรงนี้ก็ลองพิจารณาดูจากปัจจัยในกระเป๋า
ใช่ ค่ะ ค่ะ นะคะ
นะครับดูนะครับ
ตามความต้องการของคุณปีปีเลย
ใช่นะครับคุณปีปีบอกว่าคุณแม่เนี่ยชอบมากเลยชอบต้นไม้
ค่ะ
ร้านเนี่ยมีความต้องการว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยยังไงก็ต้องใส่ต้นไม้ให้เยอะๆใส่ต้นไม้เยอะๆด้วยและอยู่บริเวณที่ขายก๋วยเตี๋ยวก็ต้องอยากได้โต๊ะเยอะๆด้วยนะครับ
โอ้โห
จะทำอย่างไรนะครับ
นั่นน่ะสิคะ
ไม่ยากเลยนะครับเราก็จัดโต๊ะขนาด4โต๊ะนะครับประมาณ6ที่นั่งนะครับก็คือว่าฝั่งหนึ่งเนี่ย3อีกฝั่งหนึ่ง3นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดย บริเวณตรงกลางเนี่ยเราทำเป็นลักษณะเหมือนเคาน์เตอร์สูง
อื
แล้วก็ใช้ stool เนี่ยตลอดแนวตรงทางเดินกลางนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถมีลูกค้าที่มาคนเดียว
ม ค่ะ นั่งทานคนเดียวได้เลย
ต้องการนั่ง stool นั่งทานอยู่ตรงกลางเนี่ยได้เพราะงั้นเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มที่นั่งได้อีกถึง10ที่ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมทั้งหมดแล้วนะครับก็จะเป็นทั้งหมด24บวก10เป็น
ค่ะ 34 คนด้วยกัน
34 นะครับ อ้าวคราวนี้คุณปีปีก็ถามต่อนะว่าแล้วอย่างนี้จะไปขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงไหนก็ไม่ยากเลยนะครับทำเป็นรถก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เอาเป็นรถเข็น
ทำเป็นรถเข็นแล้วมาตั้งไว้อยู่ตรงด้านมุมหน้าร้านซึ่งตรงนี้ก็สามารถทำชายคายื่นออกมาได้นะครับก็สามารถทำเรียกว่าเป็นที่ยืนขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ตรงนี้ถือเป็น
เข็นขายหน้าร้าน ค่ะ
display เลยนะตูนเพราะฉะนั้นใครผ่านไปใครมาเนี่ยก็จะเห็นชัดเจน
อื ม เห็นโดดเด่นเลย
ถูกต้องนะครับอาจจะใช้
อืม
J-Flag นะครับเป็นตัวตั้งไว้อีกมุมหนึ่งนะครับเพื่อจะเน้นเมนูที่โดดเด่นของร้านพวกก๋วยเตี๋ยวต้มยำต่างๆเนี่ยนะก็มาโชว์ตรงนี้ได้เลยมาดูการตกแต่งกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วพี่ตุ้มอยากทราบแล้วล่ะค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะหลังจากที่เราปูพื้นด้วยบรรยากาศของความเป็นหญ้าแล้ว
นะครับผนังด้านหนึ่งเนี่ยนะครับเรากรุด้วยแผ่นที่เรียกว่าเป็น cement board นะครับและติดด้วยสติกเกอร์
ค่ะ
wall สีเขียวเป็นรูปต้นไม้เก๋ๆนะครับแต่ถ้าน้องตูนบือกว่าไม่ติดนะสติกเกอร์จะใช้ฝีมือ
อ ม
paint เอาได้ไหมคำตอบคือได้เลยนะครับเพราะว่าตัวแผ่น
ได้เลย
cement board เนี่ยเราสามารถที่ใช้สีพลาสติกนะครับระบายลงไปได้นะครับตรงนี้เนี่ยสีพลาสติกเนี่ยใช้เป็นพวก water base เนี่ยที่มันสามารถใช้น้ำล้างได้หน่อยยิ่งง่ายเลยทาเหมือนสีโปสเตอร์เลยแหละนะครับจะให้ดีนะครับร่างเส้นเบาๆไว้ที่ผนังก่อน
ค่ะ ค่ะ อ
จะได้ต้นืไม้ที่สวยงามอย่างที่อยากได้
ม ถูกต้อง <laughs> เพราะว่าเราลงมือได้แค่ครั้งเดียว
ถูกต้องนะครับเพราะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกลบได้แต่กลบเนี่ยเราต้องทาสีกลบก็จะทำให้สีซีเมนต์เราไม่สวยแล้วไงนะฮะสีซีเมนต์จะไม่สวยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ
ค่ะ มันจะเสียเวลา อืม นะคะ สวยแล้วมีต้นไม้ให้คุณแม่แล้วหนึ่งต้นสองต้น
นะครับเติมบ่าเข้าไปเบาๆนะครับด้านข้างๆเพื่อจะได้มีจุดที่วางต้นไม้กระถางเล็กๆได้
ค่ะ
เวลาคนมานั่งทานอาหารตรงด้านริมผนังเนี่ยจะได้มีความรู้สึกว่านั่งอยู่ริมรั้วและที่เพ้นต้นไม้ไว้คือเป็นต้นไม้ที่เห็นอยู่ไกลๆบรรยากาศจะได้ดูน่ารักน่ารักนะครับใช้เป็นไม้พาเลตนะครับจะได้มีราคาที่ถูกหน่อยนะครับทั้งตัว
อือหือ อืม ค่ะ อือหือ
top โต๊ะแล้วก็ตัวขาโต๊ะซึ่งทำเป็นลักษณะของรูปตัว X นะครับไขว้กันอยู่นะครับด้านมุมของโต๊ะเนี่ยก็ทำเป็นกล่องขึ้นมาสำหรับใส่อะไรหรือเปล่า
อือหือ อื ม ใส่ตะเกียบช้อนนะคะเครื่องปรุงต่าง
บริเวณตรงช่องเนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องเครื่องปรุงต่างๆแล้วเนี่ยพี่ตุ้มจะมีที่เสียบเมนูไว้ด้วยนะครับเพราะนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะใช้คนน้อยน้องตูนก็ใช้วิธีให้เขาติ๊ก
ๆ ค่ะ ติ๊กเอาว่าจะเอาเส้นเล็กแห้งบะหมี่แห้ง
เอาแล้วเรา แล้วเวลาเก็บตังค์เราก็เขียนตังค์ทับไปในใบนั้นได้เลยเพราะเขาเป็นคนติ๊ก
แล้วก็ไปจ่ายตังค์ได้เลย
ถูกไหมฮะเราก็ไปจ่ายตังค์ได้เลยตัวนี้ก็จะสะดวกนะครับคุณผู้ชมครับส่วนทางด้านหลังสุดเลยซึ่งจะเป็นบานเกล็ดแล้วเป็นประตูทางเข้าบ้านนะครับประตูนี้ก็ต้องเก็บไว้นะปิดประตูไม่ได้ตูนเดี๋ยวเข้าบ้านไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง <laughs>
เดี๋ยวคุณปีปีบอกพี่ตุ้มออกแบบยังไงเข้าบ้านไม่ได้เลยนะครับแต่ตรงช่วงตรงหน้าต่างบานเกล็ดเนี่ยเราอาจจะต้องทำเป็นแผงยื่นออกมาหน่อยนะครับที่บอกว่ายื่นเนี่ยเพราะว่าเวลาบานเกล็ดเปิดปิดเนี่ยก็ได้ใช้งานได้ตามปกตินะครับมีการถ่ายเทอากาศได้พอสมควรนะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยก็ทำเป็นลักษณะของเมนูไป
นั่นน่ะสิ อ่า ค่ะ ค่ะ อือหือ ค่ะ
ถ่ายจากด้านบนนะครับถ่ายเป็นแปลนให้เห็นเป็นจานกลมๆกลมๆเป็นชามก๋วยเตี๋ยว
อืม
นะครับ
น่าทานเลย
มีเมนูอะไรแนะนำก็เขียนมาเลยแนะนำนะครับว่าถ้าเมนูไหนเด็ดเนี่ยให้ทำเป็นรูปพริกก็ได้ให้ทำเป็นรูปดาวก็ได้ของน้องตุลว่ารูปอะไรดีรูปปลาวาฬเป็นรูปปลาวาฬ2ตัวเด็ดแต่ถ้าเกิด3ตัวเด็ดสุด
ค่ะ น่า อ่า เด็ดกว่า โอ้โหเห็นไหมได้ไอเดียด้วยนะคะคุณปี่ปี
เด็ดสุดนะครับ ใช นะครับก็เป็นรูปปลาวาฬไปเลยคนจะได้จำได้
โอ้หมายถึงว่ามาที่นี่ต้องสั่งอันนี้เป็น signature dish ของที่นี่
ไปดูเลยไอ้ชามที่มันเป็นรูปปลาวาฬ3ตัวนี่แหละอร่อยเด็ด
อร่อยสุด
นะอย่างนั้นนะครับก็จะเป็นเมนูอยู่ทางด้านหลังร้านทางด้านฝั่งอีกฝั่งหนึ่งทางฝั่งซ้ายทำให้เหมือนกันเลยนะครับเรียกว่า
ค่ะ อือหือ
ใช้แผ่นคอนกรีตนะครับแล้วก็เพ้นต้นไม้เหมือนกันใส่วางโต๊ะเก้าอี้ก็ใส่สลับสีหน่อยจะได้ดู
ค่ะ
หวานหวานน่ารักน่ารักนะครับแต่ตรงนี้รับรองว่าไม่หวานเลี่ยนแน่นอนเพราะว่าเราใช้สีพาสเทลแล้วก็ขัดสีออกให้ดูเป็นลักษณะของพลาสติกให้ดูมันเบาๆหน่อยนะครับดูเก่าๆนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขัดเสี้ยนอืม ค่ะ
มาถึงไฮไลท์ตรงกลางดีกว่าตรงนี้คุณแม่น่าจะชอบนะครับ
อ่า เพราะว่าคุณแม่อยากมีต้นไม
คุณแม่อยากจะมีต้นไม้
้ พี่ตุ้มจะใส่ต้นไม้คุณแม่ตรงไหนคะสตูนี่ก็ยาวเต็มแล้วนะคะ
ใช่นะครับแล้วระหว่างสตูพูดถึงสตูเนี่ยต้องมีนิดนึงนะครับตรงระหว่างสตูเนี่ยน้องตูนเคยไปกินอาหารแล้วแบบว่าเห็นฝั่งตรงข้ามแล้วแบบว่ามันรวน
กำลังซอยก๋วยเตี๋ยวอยู่อย่างงี้ไม่ได้
กำลัง หรือว่ากำลังน้องตูนกำลังอยากจะโซยกลับทางกันนะแต่มันมีคนมองอยู่เงี้ย
เขินนะ
เห็นไหม
ต้องทำไงอะพี่ตุ้ม
แล้วปกติเนี่ยเวลากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกินเบาไม่อร่อยนะคะ
ต้อง <laughs> น่าเกลียดจังเลยอะ
เนี่ยเสียงเงี้ยครับ <laughs> มี sound effect ด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรครับพี่ตุ้มก็ออกแบบไว้ว่าตรงกลางเนี่ยทำเป็นลักษณะของ กล่องที่วางเครื่องปรุงแต่มันไม่ได้ช่วยมันช่วยบังในชามก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่ได้ช่วยบังหน้าเราแต่ด้านบนเนี่ยเราจะมีห้อยลูกปัดลงมานะครับตรงเหนือลูกปัดไปเนี่ยก็เป็นกล่องไม้เป็นกระบะไม้แล้วเราใส่ต้นเฟิร์นให้มันห้อยลงมานะครับน้องตูนข้างใต้กระบะไม้ใส่ไฟลงมา
อืม ค่ะ เออก็ยังเห็นอยู่ดี อ๋อ อืม น่ารักอ่ะ
เวลาเปิดไฟมาเนี่ยลูกปัดก็จะแวบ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 แน่นะครับข้างบนนะครับถ้าคุณปีปีไม่อยากจะดูแลมากใช้ไม้เทียมก็ได้นะครับแต่ต้นเฟิร์นเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ได้กับแสงที่มันเป็นแสงหลอดไฟอยู่แล้วถ้าเป็นเฟิร์นที่มันอยู่ในเขาเรียกกึ่งทึบกึ่งโปร่งในลักษณะในร่มได้นะครับก็สามารถให้ใบเนี่ยมันย้อยห้อยลงมาได้เป็นกระบะอยู่ข้างเหนือข้างบนไปแล้วก็ลูกปัดก็จะช่วยเรียกบังความไม่เรียบร้อยของมุมปากหรือน้ำซุปน้ำเซิร์ฟอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ เออน่ารักจังเลย เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้มากขึ้นอืม
นิดนึงนะครับเราก็สามารถนะครับแต่มุมกลับกันนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเราเป็นแสงสวยอย่างน้องตูนเนี่ยผมก็คงอยากไปนั่งฝั่งตรงข้ามเหมือนกันแหละนะ
อื
นะครับตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นพลางๆเบาๆไว้แค่นั้นเองไม่ถึงขนาดปิดมากเกินไปนะครับเท่านี้นะครับคุณปีปีก็จะสามารถได้ร้านที่มีจำนวนคนนั่งเนี่ย
ม ค่ะ
สบายๆแล้วนะครับแล้วก็สามารถจริงๆนะครับที่ว่าให้บริการได้อย่างทันท่วงทีเพราะว่าอาจจะใช้คนเสิร์ฟอีกสักหนึ่งคนนะครับก็จะสามารถดูแลลูกค้าได้อย่างดีทีเดียวและผมเชื่อนะครับว่าในโซนแถวนี้เขาเรียกเทคนิคหาดใหญ่ใช่ไหม
อืม ค่ะ ใช่
รับรองเลยครับมีขาประจำมานั่งกันเป็นประจำแน่นอนนะครับ
นะคะร้านสวยงามแล้วนะคะกับร้านก๋วยเตี๋ยวประวานนะคะของคุณปีปีที่หาดใหญ่
ครับ ขนาดร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณปีปีนะครับก็สามารถส่งรายละเอียดมาออกรายการร้อยเรื่องร้านได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเป็นร้านใหญ่โตร้านหรือว่าจะเป็นร้าน่เล็กๆแค่นั้นนะครับขอให้คุณเนี่ยมีความต้องการที่จะปรับปรุงร้านนะครับอยากมีไอเดียดีๆเพื่อจะแชร์กันในกับผู้ชมรายการร้อยเรื่องร้านเนี่ยสามารถส่งมาร่วมกับรายการเราได้ทุกๆประเภทของร้านเลยครับ
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่แล้วค่ะส่งมาเลยนะคะพิมพ์ SMS ค่ะชื่อพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับนะคะแล้วก็ส่งมาที่เบอร์
ครับ
4642104 ค่ะส่งมานะคะนี่เลยทางรายการเราใจดีนะคะมีหนังสือเล่มนี้มอบให้
ครับ
Architect Expo Buyer Guide นะคะเป็นหนังสือที่รวบรวมนะคะข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของร้านค้าต่างๆนะคะเรียกได้ว่าสามารถหาทุกอย่างในการตกแต่งได้ที่เล่มนี้เลยละค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับถ้าอยากได้นะครับก็ติดต่อมานะครับแล้วก็ส่งร้านคุณด้วยนะครับที่เราจะให้ออกแบบเนี่ยนะครับแล้วก็หนังสือที่มีข้อมูลพร้อมสรรพอย่างนี้รออยู่แล้วครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาดูไอเดียดีๆในการตกแต่งร้านกันในช่วงไอเดียร้านเด็ดห้ามพลาดค่ะ
ครับ